สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับนี่ก็วันใกล้วันลอยกระทงแล้วนะครับ ที่การตกแต่งของชาวบ้านครับตกแต่งแบบง่ายๆนะครับ โดยสร้างสีสันโดยเอา อ่า ถังพลาสติกนะครับมาเอา ริ้วด้ายจากการเย็บธงต่างๆเอามาทำริ้วด้ายสวยงาม เศษที่ก็เย็บธงนะครับนี่มาทำริ้วด้ายแล้วก็นั่นนะครับ ให้มันมีสีสันในการ งานลอยกระทงนะครับ อาจจะขึ้นแต่วันที่ สิบเก้าพฤษภานะครับเอา นะครับนี่ นะครับการจัด ท่าน้ำลอยกระทงหรือจะมีฝั่งนี้ ทุกอย่างนะครับตรงนี้นะครับ นี่ จัดให้สวยงามครับจากประดับประดาจากไอ ของที่เรามองไม่มีคุณค่าแต่ก็ทำคุณค่าให้เกิดขึ้น นะครับนี่ ชาวบ้านก็ต่างที่ช่วยกันทำให้สวยงามขึ้นครับนี่ นะครับจะเป็นการริ้วอย่างนี้นะครับ และไทน้ำที่เขามาลอยกระทงฝั่งนี้ครับนี่ ฝั่งลอยกระทงฝั่งนี้นี่ครับฝั่งนี้ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นการลอยกระทงและท่าน้ำเนี่ย ท่าน้ำเขาจะลอยกระทงฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้ อยู่ด้านนี้นะครับนี่ ลอยกระทงฝั่งนี้ก็ดู การตกแต่งพุ่มนี้ทำแบบง่ายๆนะครับเอาคันล่มที่ เสียแล้วหรือพังแล้วนะครับ เหลือแต่ก้านล่มแล้วก็มาใส่ ริบบิ้นแล้วก็ทำเป็นวงกลมแบบร้อยพวงมาลัย นะครับนี่ ที่ลำวงชาวบ้านกันห้อยคอนะ นักร้องต่างๆนะครับนี่ แล้วก็เอา ที่สร้างสรรค์นั้น สร้างสรรค์ก็คือเอา พวก ปอแก้วหรือปอฟางนะครับเอามาทำอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย มาเลี้ยวลอยที่เห็นปลิวอยู่วันเนี่ย นะครับหลายๆสีสันเนี่ย มันเป็นยามบรรยากาศที่ จัดลอยกระทงครับ พอถึงเวลาลอยกระทงเขาก็จะมาลอยท่าน้ำตรงนี้ นะครับบนสะพานเนี่ยลอยกระทงฝั่งเนี่ย นะครับท่าน้ำที่เราแลเห็นฝั่งเนี่ย ก็มีการลอยกระทงอยู่ฝั่งนี้ ด้านนี้จะมีการลอยกระทงมาฝั่งนี้เลยครับ นะครับ นี่ลอยกระทง ฝั่งน้ำนี้น้ำก็ลดลงแล้วครับตอนนี้ฝั่งนี้ นะครับเอามีกังหันสวยงามอยู่นะครับ แต่ตัวกังหันไม่รู้อยู่ไหนนะครับนี่ สงสัยจะหมุนแล้วก็ตกนะครับ นี่กังหันสวยงาม นะครับ การกลอยกระทงแบบชาวบ้าน ก็ประดับประดาแบบบ้านๆนะครับนี่ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่พอเข้า เข้าเทศกาลจริงๆก็จะมี ไฟสีมาตั้งตรงนี้เต็มเลยนะครับไฟสี นะครับอันนี้ก็ ชาวบ้านก็ตกแต่งชาวบ้านก็ตกแต่ง สิ่งของที่เหลือใช้ให้มันสวยงามขึ้น ไฟสีเขาพวกไฟสีพวก ไฟพวกเอ ไฟพวก สีแดงสีเขียว ต่างๆนะครับนี่ มาตกแต่งให้มันสวยงามนะครับตั้งลายสีลายรอบลายตรงนี้ นะครับนี่ แต่งสีลาย สีสวยๆนะครับนี่ นะครับตกแต่งสีลายขึ้นด้านนี้ นะครับสวยงามมากครับนี่ก็เป็นท่า ที่จะเป็นการตกแต่ง ตามถนนนี่ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ นะครับใครจะเอาไปเป็นแบบอย่างก็เอาได้นะครับเนี่ย นะครับสวยงามนะครับสวยงามแบบว่า ลงทุนน้อยโดย เออหรือเอาของสิ่งของเหลือใช้มาทำเนี่ยลงทุนน้อยมากครับ นะครับ ลงทุนน้อยมาก แต่สร้างความสวยงามมากเลยครับนี่ นะครับนู่นอยู่บนสะพานก็มีสองอันนะครับฝั่ง สะพานไกลๆนู่นมีสองอันเราเห็นจะเห็นสะพานไกลๆเห็นไหม นู่นหน้าเทศกาลลอยกระทง นี่ครับ เห็นไหมฝั่งนู้นก็มี นะครับสองอัน นะครับนี่ รออยู่บนสะพานนู่นสองพวงอยู่ฝั่งเนี่ยนี่พวงนะสองพวง นะครับ สิ่งที่สวยงามโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองน้อยๆสิ้นเปลืองน้อยนะครับสิ้นเปลืองน้อยๆนะครับ แต่ก็สร้างความสวยงามได้เยอะ นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ